ค่ะจรินก็พูดถึงนะคะคลิปเดิมนะคะที่เคยพูดถึงเรื่องถ้าเราอยากทำงานเป็นครูอนุบาลในเยอรมันหรือว่าครูที่เยอรมันนะคะก็คือการเทียบวุฒินะคะหลังจากที่เราแปลเอกสารเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาประทับตาที่เยอรมันอีกทีหนึ่งนะคะเขาเรียกว่า Rathaus หรือว่าที่อำเภอที่เราอยู่นะคะในเขตที่เราอยู่ เสร็จแล้วก็ส่งเพื่อเทียบวุฒิตามที่เราหาเจอในเว็บไซต์นะคะว่าจะเทียบของเขตหรือเทียบของส่วนกลางนะคะเสร็จแล้วก็รอการระหว่างที่รอนะคะมันอาจจะยาวนานบางคนหกเดือนบางคนหนึ่งปีบางคนสิบเดือนอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเรียนภาษานะคะการที่จะเป็นครูที่นี่ได้นะคะก็คือต้องได้ภาษา อย่างน้อยระดับ บี สอง หรือว่ายังไม่ได้เลยก็คือระดับ บี ไอ นะคะอย่างจรินระดับ บี สอง ก็ยังสื่อสารได้ไม่ค่อยเก่งนะคะฟังแรกๆเลยเนี่ย ช่วงที่ฝึกงานประมาณสองเดือนเนี่ยคือปวดหัวมากเพราะว่าฟังไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะคือ เราก็ว่าเราเรียนคำศัพท์มาเยอะ แต่ทำไมมาอยู่กับเด็กคำศัพท์มันก็กว้างไปอีกอย่างหนึ่งนะคะมันก็ทำให้เราแบบว่าเครียดเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราต้องถามซ้ำนะคะว่าเขาต้องการอะไรถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆเราก็ต้องบอกให้เขาว่า ช่วยชี้ให้ฉันดูได้ไหมสิ่งที่เธอต้องการคืออะไรคือต้องต้องมีความพยายามที่จะสื่อสารให้ได้มากที่สุดซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ จากที่เราเรียนมาเราต้องฝึกฟังมีประสบการณ์ในการฟังมีการคอนแทคทุกวันทุกวันถึงจะถึงจะเข้าใจนี่จรินนะคะอพอได้งานมานะคะก็ไปทำงานอยู่ประมาณ สี่ห้า เดือนทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าที่ทุกทุกอย่างมันจะเริ่มเข้าใจเด็กเด็กก็เข้าใจเราเขาก็คือจะชินในในสิ่งที่เราพูดเราก็ค่อยชินในสิ่งที่เขาพูดนะคะนี่ก็คือทุกคนที่จะทำงานนะคะ บางคนอาจได้ภาษาอังกฤษแต่ที่สำคัญเลยที่ Deutschland หรือว่าที่เยอรมันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้ภาษาอังกฤษกันภาษาส่วนใหญ่ก็คือภาษาเยอรมันล้วนๆเลยนะคะภาษาอังกฤษก็จะมีน้อยมากที่ได้ใช้นะคะแล้วทีนี้ ก็คือการที่เราได้ภาษาเยอรมัน พื้นฐานแล้วก็สามารถสื่อสารได้ดีมันก็ทำให้เราหางานได้ง่ายขึ้นนะคะเวลาสัมภาษณ์งานเวลา ฝึกงานอะไรพวกนี้ค่ะ คือภาษาเลยต้องมาอันดับหนึ่งนะคะฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ